ในทางกลับกัน ส่งผลดีต่อสถานการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยจะมีปัจจัยแรกคือปัจจัยภายนอกที่มาจากมาเลเซียและประเทศมหาอำนาจนะครับที่เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในประการที่สองสิ่งของผิดกฎหมายการค้ายาเสพติดและประการที่สามที่เป็นปัจจัยสำคัญคือการค้ามนุษย์สามประการนี้เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้พอมาเลเซียวุ่นวาย นะครับทหารไทยเปิดกวาดล้างอย่างเต็มรูปแบบแล้วก็ให้การช่วยเหลือประชาชนสถานการณ์ในภาคใต้จึงกลับมาดีขึ้นสำหรับประเทศไทย เหตุการณ์ในเรื่องของมาเลเซียคงต้องลากยาวมาเลเซียคงจุบปักจุบ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศโดยเฉพาะในอัฟกานิสถานนะครับและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลก เริ่มต้นปรากฏการณ์นะครับคนสนิทของประธานาธิบดี กานีนะครับหนีออกจากกรุงคาบูไปกับนายโดยทิ้งรถโตโยต้าสามคันนะครับแล้วก็เงินดอลลาร์เป็นฟ่อน ทิ้งไว้ในบ้าน นะครับ นักรบตาลิบานบุกเข้ายึดทำเนียบประธานาธิบดีอัฟกานิสถานในกรุงคาบูโดยไม่มีรายงานว่าเกิดการต่อสู้กันอย่างไรนั่ง พักรวมทั้งถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับบริเวณ สำหรับชายสวมสูทในภาพนี้ก็เป็นสำนักข่าว เอ พี นะครับที่ระบุว่าเป็นอดีตองครักษ์ของประธานาธิบดีของอัตลาฟกานี ซึ่งปรากฏว่านักข่าวรายงานว่าหลบหนีไปก่อนหน้านี้นะครับ อับดุลเลาะห์ โมฮิบนะครับที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งอัฟกานิสถานเป็นลูกน้องที่ประธานาธิบดี อับราฟกานีไว้ใจมากนะครับเขาคือราชาเงา ผู้ควบคุมงบประมาณกลาโหมของประเทศ หลังจากเขาหลบหนีไปต่างประเทศพร้อมกับกานีมีรายงานว่ารถโตโยต้าของเขานะฮะซึ่งเป็นแลนด์ครูเซอร์สามคันที่บ้านพักนะถูกพบในกรุงคาบูซึ่งภายในมีพันธบัตรดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะฮะกองเป็นฟ่อนๆอยู่เต็มเลยทีเดียว ในขณะที่สัญญาณนะครับบ่งชี้ว่ากลุ่มตาลิบันนะครับ สองจุดศูนย์ เปลี่ยนแปลง ไปมากจากเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อน นะครับจวบจนเวลานี้นะครับพฤติกรรมที่มองเห็นได้ของกลุ่มตาลิบันไม่ได้เป็นไปอย่างเลวร้ายสุดโต่งดังที่คาดการณ์กันไว้นะครับ โดยที่พวกเขากำลังใช้วิธีการค่อนข้างจะเป็นสายกลางเป็นส่วนใหญ่นะครับในการเข้ายึดครองของกรุงคาบูครั้งนี้ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีการส่งเฮลิคอปเตอร์นะครับอพยพคนสหรัฐอเมริกา หนึ่งร้อยหก สิบเก้า คนในสนามบินกรุงคาบูระยะ สองร้อย เมตรด้านในประธานาธิบดีโจไบเดนยืนยันพันธมิตรนะครับไม่วิจารณ์การถอนทหาร สถานการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นรอบๆท่าอากาศยานนานาชาติฮามิดคาไซในกรุงคาบูทำให้กองทัพสหรัฐต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ถึงสามลำเคลื่อนย้ายชาวอเมริกันนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคนในโรงแรมแห่งหนึ่งไปยังสนามบิน ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณสองร้อยเมตรขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนยืนกรานไม่มีเสียงวิจารณ์นะครับจากชาติพันธมิตรนะครับกรณีที่สหรัฐอเมริกาถอนทหารออกจากอัฟกานิสถาน ในขณะที่ ตาลิบันลอมีลานนะครับทำท่าทีรอมชอมนะครับกับฝ่ายอื่นๆในอัฟกานิสถานนะครับหลังที่ทำการโค่นที่กรุงคาบูได้เรียบร้อย หลังจากที่มีการใช้กำลังนะครับยึดที่อัฟกานิสถานโค่นคณะบริหารของประธานาธิบดีอัตลาฟกานีได้อย่างรวดเร็วในไม่กี่วัน ตาลิบันในยุคใหม่ท่าทีชลอมชอมกับฝ่ายอื่นๆนะครับในอัฟกานิสถานโดยมีนะครับปากีสถานเป็นตัวกลางและสถานที่สร้างสันติภาพในภูมิภาคนี้ก็ปรับเปลี่ยน มายังรัฐต่างๆในภูมิภาคขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับเป็นอันว่าหลุดหายไปนะครับเกมนี้จบไปยังยังนะฮะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในขณะที่กษัตริย์มาเลเซีย มีการตั้งนะครับอิสมาเลนซาบรียาคลอบนะครับขึ้นเป็น นายกคนใหม่ของพรรคอัมโนนะครับก็ปรากฏว่าคืนสู่อำนาจ สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซีย นะครับทรงแต่งตั้งอิสมาอิลซาบรียาคอบเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่เก้าของแดนสีเหลืองเมื่อ ยี่สิบ สิงหาคมนับว่าเป็นการหวนคืนอิสรภาพอีกครั้งของสหมาเลนะครับแห่งชาติหรือพรรคอัมโนที่มีข่าวอื้อฉาวเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันในขณะที่มาเลยังคงเผชิญทั้งปัญหาโควิด สิบเก้า และสภาวะเศรษฐกิจนะครับกระทบจากผลพวงของโรคระบาด นะครับอิสมาอิลบาซีนะก้าวขึ้น มาแทนที่นายกรัฐมนตรีมูยัดดินยัสซิน นะครับซึ่งตั้งใจลาออกตั้งแต่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาหลังจากเกิดความขัดแย้ง ภายในรัฐบาลนะครับทำให้ตัวเขาเองนะครับสูญเสียเสียงข้างมากในสภา อย่างไรก็ตามนะหลายคนกังวลว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรหน้าเก่าๆอาจจะนำไปสู่การที่มีรัฐบาลไม่เสถียรภาพไม่ต่างจากเดิม นะครับสำนักพระราชวังแถลงว่าอิสมาอิลซาบรีเข้าสาบานตนเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับหลังจากได้รับการสนับสนุนจากสสจำนวนหนึ่งร้อยสิบสี่คนจากทั้งหมดสองร้อยยี่สิบสองคนในสภาผู้แทนราษฎร นะครับสมเด็จพระราชาธิบดีหวังว่าการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่จะช่วยให้วิกฤตบ้านเมืองครั้งนี้ยุติลงทันทีนะครับและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จะกลับมาร่วมแรงร่วมใจปฏิบัติหน้าที่เป็นหนึ่งเป็นเดียวกันโดยนะครับพักวาระการเมืองไว้ชั่วคราวนะครับคำแถลงของสำนักพระราชวังระบุเช่นนั้นนะครับสมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านอับดุลเลาะห์ลีอายาดุนดินนะครับอับดุล ตาฟา บิลลาชาเคยตรัสก่อนหน้านี้ว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ต้องผ่านการโหวตของสภาเพื่อยืนยันถึงเสียงข้างมาก นะครับการขึ้นดำรงตำแหน่ง ผู้นำของประเทศของอิสมาอิลซาบรีในวันนี้ก็เป็นการเปิดทางให้พรรคอัมโนได้กลับมากลุ่มอำนาจในการบริหารอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยพ่ายแพ้ศึกเลือกตั้งเมื่อปี สองพันสิบแปด และจากเคยได้รับผลกระทบจากการยกเลิกเงินกองทุน One Development Berhad หรือ วัน เอ็ม ดี บี ซึ่งต่อมาเงินดังกล่าวก็ถูกส่งคืนนะครับเขาถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามของมาเลเซียในช่วงระยะเวลาเพียงสามปีเศษๆหลังจากพรรคอัมโนได้ถอนการสนับสนุนหมู่ยัดดินเมื่อเดือนที่แล้วโดยอ้างว่าคุมโควิด สิบเก้า นั้นล้มเหลวนะครับเสียงข้างมากแบบเฉียดฉิวเช่นนี้นะครับอิสมาอินซาบรีต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นสสคนไหนคิดกบฏหรือชิงเก้าอี้ขึ้นมานะครับศิวะมุรกันปันเดียวนะครับนักวิเคราะห์ทางการเมืองระบุเช่นนั้น นะครับเขาเคยเป็นรองนายกรัฐมนตรีของหมู่ยัดดินและยังเป็นหนึ่งในรัฐมนตรีที่รับผิดชอบเรื่องการควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า มาเลเซียมียอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายทำสถิติสูงสุด สาม วันซึ่งทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคน และยังมีอัตราการติดเชื้อและเสียชีวิตต่อประชากร หนึ่ง ล้านคนนะครับสูงสุดของภูมิภาคของเอเชียซึ่งหมายความว่างานนี้มาเลเซียอีกยาว ในขณะที่ผวาพนักงานนะครับของจีนนะครับสนามบินเซี่ยงไฮ้ติดโควิด สิบเก้า สั่งกักตัวสุ่มเสี่ยงปรากฏว่านับร้อยคนเลยทีเดียว ทางการนครเซี่ยงไฮ้ของจีนได้สั่งให้มีการมีความเสี่ยงสูงกับคนนับร้อยคนทำการกักตัวในทันทีหลังจากพบพนักงานขนสินค้าในสนามบินเซี่ยงไฮ้นะครับฟู่ตงจำนวนหนึ่งติดโควิด สิบเก้า ประชาชนจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับซึ่งเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดพนักงานห้าคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เข้าสู่กระบวนการกักตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และยังมีอีกหลายร้อยคนนะครับจัดเป็นกลุ่มเสี่ยงรองลงมานะครับซึ่งเป็นการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศจีน ศิษยานุศิษย์ถึงขั้นช็อกเลยทีเดียวฮะศาสนาจารย์แซมเบเลียนนะเลียนแบบพระเยซูนะทดลองถูกฝังทั้งเป็นสุดท้ายตายจริง นะครับเจมส์ซาการาฮะศาสนาจารย์ประจำโบสถ์คริสต์แห่งหนึ่งในแซมเบียถูกพบสภาพเสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังสั่งให้ลูกศิษย์ฝังตนเองทั้งเป็นลงไปในหลุมเพื่อพิสูจน์การฟื้นคืนชีพภายในสามวันแบบพระเยซูนะครับซาการาวัย ยี่สิบสอง ปีซึ่งเป็นศาสนาจารย์สังกัดโบสถ์คริสต์แห่งหนึ่งในเมืองชิดีชา มีความศรัทธาอย่างแรงกล้าว่าตนเองจะสามารถเลียนแบบการฟื้นชีวิตของพระเยซูได้ นะครับและยังพูดโน้มน้าวจนคนรอบข้างเชื่อว่าเขาสามารถทำได้จริง นะครับปรากฏว่าอย่างไรก็ตาม ซาการานั้นอาจจะเป็นเพราะความเชื่อทางศาสนาที่คลาดเคลื่อน จึงทำให้มีการแลกด้วยชีวิตสามวันหลังจากโบสถ์หลังฝังศพลงไปเพื่อทำการพิสูจน์แต่กลับพบว่า ซาการาได้ลาโลกไปเสียแล้วหลายคนพยายามสวดท่องมนต์เพื่อทำให้เขาฟื้นขึ้นมา พฤติกรรมการอ้างอิทธิฤทธิ์นะครับของพวกที่มีความเชื่อในท้องถิ่นในแอฟแอฟริกาเคยเป็นข่าวมาแล้วหลายครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ตัวอย่างเช่นศาสนาจารย์อ้างรู้ว่าเบอร์โทรศัพท์ของพระเจ้า บ้างก็นำยาฆ่าแมลงมาฉีดใส่ใบหน้าคนเพื่อรักษาโรคบางคนก็ จัดฉากเลียนแบบการตายแล้วฟื้นได้แบบเนียนๆก่อนถูกแฉว่าเป็นพวกลวงโลกซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแอฟริกาประเทศที่ด้อยพัฒนา ในขณะที่พันธมิตรชาตินาโต้นะครับก็ร้องขอเวลาอพยพพลเรือนนะครับวันไม่ทันเส้นตาย นะครับบรรดาชาติพันธมิตรของกลุ่มนาโต้ที่เข้ารุกรานในอัฟกานิสถานเรียกร้องให้ขยายเส้นตาย ในการอพยพคนนะครับออกจากอัฟกานิสถานจากเดิมกำหนด สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้หลังจากมีประชาชนจำนวนมากไม่สามารถฝ่าด่านของกลุ่มตาลิบันเข้าไปยังสนามบินได้เหตุการณ์ภาพน้ำตาไหลเกิดขึ้น ทหารของสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำการช่วยเหลือแล้วก็มีการส่งลูกให้นาวิกโยธินสหรัฐอเมริกาข้ามกำแพงในกรุงคาบูกลายเป็นภาพไวรัลนะครับชายอัฟกันนะครับส่งลูกน้อยวัยทารก ให้กับนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกาที่ต้องตัดสินใจโน้มตัวลงมารับอย่างไม่หล่อที่กำแพงสนามบินเมืองกรุงคาบูนะครับขณะที่ตาลิบันสสกัดไม่ให้พวกอัฟกันหลายพันคนลี้ภัยทำการออกนอกประเทศ ในขณะที่โควิด สิบเก้า คุมไม่อยู่ฮะ ปรากฏว่าในนิวซีแลนด์เจอสายพันธุ์เดลต้าอีก สิบเอ็ด ราย ผู้นำของนิวซีแลนด์สั่งการสกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าให้อยู่หมัดนะยอดผู้ติดเชื้ออยู่ที่ สิบเอ็ด รายในระยะเวลา หนึ่ง วัน นะครับในแถบนิวอิงแลนด์ของสหรัฐอเมริกาเตรียมรับมือเฮอริเคนนะครับลูกแรกในรอบ สามสิบ ปี สหรัฐอเมริกามีการเตือนประชาชนนะเตรียมรับพายุเฮอริเคนที่ทวีความรุนแรงใน สุดสัปดาห์นี้นะครับก่อนจะพัดตรงเข้าบริเวณทางใต้ของภูมิภาคนิวอิงแลนด์เป็นลูกแรกนะครับในรอบ สามสิบ ปีในขณะที่อินเดียก็มีการไฟเขียววัคซีนต้านโควิด สิบเก้า นะครับจาก ดี เอ็น เอ ตัวแรกของโลก อินเดียมีการขึ้นทะเบียน เป็นการฉุกเฉินกับวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิด ดี เอ็น เอ วัคซีน เป็นตัวแรกของโลกระบุว่าสามารถป้องกันอาการป่วยเล็กน้อยจากปานกลางได้ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตั้งเป้าผลิตเอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านโดส ในขณะที่เกิดเหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกา นะครับจับชายขู่วางระเบิดใกล้ รัฐสภาของสหรัฐอเมริกา เจมส์โทมัส เมงเกอร์นะครับผู้บัญชาการตำรวจนะครับรัฐสภาสหรัฐอเมริกาได้มีการแถลงเมื่อ สิบเก้า สิงหาคมว่าตำรวจรัฐสภาสามารถทำการจับกุมตัวชายอเมริกันนะครับผิวขาวรายหนึ่งที่อ้างว่าเป็นมือระเบิดอยู่ในรถกระบะที่จอดทิ้งไว้ในอาคารของรัฐสภา นะครับสิ่งนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ต้องยอมรับนะครับคุกรุ่นพอสมควรเลยทีเดียว ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นชัดเจนนะว่าสถานการณ์ตอนนี้ในเรื่องของอัฟกานิสถาน นะครับที่ปรากฏว่าทหารสหรัฐอเมริกากำลังถอนกำลังออกไปปรากฏว่าต้องส่งกำลังมาทำการคุ้มครองเพราะกลุ่มนาโต้ไม่สามารถถอนกำลังได้ทันเวลา นะครับกองกำลังของกลุ่มตาลิบันก็ทำการสกัดไม่ให้ประชาชนนั้นอพยพออกจากประเทศแล้วก็ประกาศที่จะสร้างเสรีภาพแต่อย่างไรก็ตามก็เกิดการปะทะกันหลายครั้ง นะครับกับประชาชนที่ต่อต้านกลุ่มตาลิบันมีคนเสียชีวิตไปแล้วจำนวนสิบสองราย นะครับผู้นำของกลุ่มตาลิบันก็ออกมาแถลงยืนยันว่า จะพยายามทำสถานการณ์ให้ดีขึ้นนะครับซึ่งสื่อต่างๆก็วิเคราะห์ว่าท่าทีของอัฟกานิสถานเปลี่ยนไปครั้งนี้ นะต่างจากเดิมที่มีท่าทีที่ค่อนข้างจะก้าวร้าว นะครับแล้วก็รุนแรงในขณะที่หลายประเทศสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็กลับมาแพร่ระบาดอีกระลอกหนึ่งโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา นะครับในมาเลเซีย นะครับก็ได้นายกรัฐมนตรีอีกรอบหนึ่งแต่ฟันธงเลยนะฮะงานนี้ไม่จบแน่นอน เชิงงานสังเคราะห์ทั้งสามประเด็น เริ่มต้นที่มาเลเซียก่อนนะครับหลังจากที่พรรคอัมโนกลับมาครองอำนาจอีกครั้ง นายกรัฐมนตรีคนเก่าก็อยู่อัมโนออกไปนะครับคนละพรรคนะคราวนี้รองหัวหน้าพรรคซึ่งอยู่พรรคอัมโนขึ้นมาดำรงตำแหน่งงานนี้เขย่ากันอีกรอบแน่ๆนะครับมหาเทมูฮัมหมัดเนี่ยคงไม่เอาไม่เอาอะนะครับคงจัดหนัก นะครับที่ผ่านมาเนี่ยอัมโนเคยโดนกล่าวหานะครับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเกี่ยวกับโครงการ One Development Berhad มีการไปบุกยึดเงินภายในสำนักงานพรรคการเมือง เกิดความขัดแย้งที่รุนแรงคราวนี้พรรคอัมโนสามารถรวมเสียงข้างมากได้และก็ได้ นายกรัฐมนตรีของตนเองนะครับแต่ก็เป็นเสียงที่ปริ่มน้ำนะครับและที่สำคัญเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่รับผิดชอบสถานการณ์โควิด สิบเก้า และก็ประสบกับความล้มเหลว นั่นหมายความว่าฟันธงในเชิงงานสังเคราะห์ได้เลยมาเลเซียยังคงจะวุ่นวายต่อไปอีกยาวนะครับเพราะหนึ่งเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎรประการแรกประการที่สอง ที่เป็นประเด็นสำคัญคือสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นมาเลเซียยังคงไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ในทางกลับกัน ส่งผลดีต่อสถานการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยจะมีปัจจัยแรกคือปัจจัยภายนอกที่มาจากมาเลเซียและประเทศมหาอำนาจนะครับที่เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในประการที่สองสิ่งของผิดกฎหมายการค้ายาเสพติดและประการที่สามที่เป็นปัจจัยสำคัญคือการค้ามนุษย์สามประการนี้เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้พอมาเลเซียวุ่นวาย นะครับทหารไทยเปิดกวาดล้างอย่างเต็มรูปแบบแล้วก็ให้การช่วยเหลือประชาชนสถานการณ์ในภาคใต้จึงกลับมาดีขึ้นสำหรับประเทศไทย เหตุการณ์ในเรื่องของมาเลเซียคงต้องลากยาวมาเลเซียคงจุบปักตุเป๋ไปอีกนาน นะครับในเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลังจากวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดขึ้นนะครับหุ้นส่วนคงเห็นนะ ตอนนี้มาเลเซียเปลี่ยนแปลงแล้วเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีคนใหม่ กำลังเหลือแคนาดาและกำลังเหลือไทย ไทยจะต้านแรงต่อต้านไหวหรือไม่ นะครับซึ่งตอนนี้ไทยรู้อนาคตก่อนนะฮะประเทศอื่นๆเขาไม่รู้อนาคตนะไทยรู้อนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะต้องแก้ไขอย่างไร มันอยู่ที่ฝีมือนะครับของวอลลุ่มว่าจะวางแผนอย่างไรในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์วิธีการเดินเดินตอนนี้มันง่ายไม่ได้ยากอะไรเลย นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือเหตุการณ์ในตะวันออกกลางเหตุการณ์ในตะวันออกกลางตอนนี้ มีคนตั้งคำถามว่าสหรัฐอเมริกาและกลุ่มนาโต้กำลังถอนทหารออกไปนะครับการถอนทหารครั้งนี้จะทำให้ สถานการณ์ในอัฟกานิสถานยุติลงหรือไม่นะครับมีคนตั้งคำถามกับผมว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับเหตุการณ์ในอัฟกานิสถานที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาใช้การรุกรานตะวันออกกลางเพื่อต้องการแย่งชิงแหล่งพลังงานน้ำมันและต้องการขายอาวุธในตะวันออกกลางเพราะตะวันออกกลางมีแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ สหรัฐอเมริกาสามารถยึดครองได้ในซาอุดิอาระเบียและอัฟกานิสถานนะครับตอนนี้สู้ไม่ไหวก็ถอยถอยเสร็จจบแล้วยังยังไม่จบนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เรียกร้องให้โจไบเดนลาออกจากการดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีเพราะล้มเหลวในการแก้ไขปัญหานะครับสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับที่ปรากฏว่าอิหร่านและรัสเซียให้การสนับสนุนกลุ่มตาลิบันนะครับตอนนี้ ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วสหรัฐกำลังเดินเกมอะไรเขาเรียกว่าถอยทางยุทธศาสตร์และรุกทางยุทธวิธีนั่นหมายความว่ากลุ่มนาโต้ตอนนี้ถอย มา ในฝั่งของเอเชียนะครับหลังจากนี้สหรัฐอเมริกาจะใช้วิธีรบทางยุทธวิธีเลิกหลักคิดล่าอาณานิคมมุ่งในเชิงยุทธวิธีในการคว่ำบาตรการบอยคอตในการเล่นงานกลุ่มตาลิบันในอัฟกานิสถานต่อไปซึ่งปัจจุบัน นะฮะทำแล้วในฝั่งของเอเชียนะครับอังกฤษนะครับ ฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกาใช้หลักคิดเดียวกันนะ จากยุคล่าอาณานิคมนะฮะเป็นหลักเดียวกันในตะวันออกกลางนะฮะล่าอาณานิคมในเอเชียจากนั้นถอยทางยุทธศาสตร์รุกทางยุทธีมุ่งเอาอะไรแหล่งพลังงานน้ำมันและขายอาวุธเป็นสำคัญนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แดนร้อนร้อนมาทิ้งนครสลับเดือเม คาทอแสงเรื่องอารามชายงามตาในนภาสลับจากอัมพร แดนร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไป ไกล ยามนี้จางต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้จินนกร แดนร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไป ไกลความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม Santa, the golden sun turns the blue sea. Prince the heaven goes the rum tree. Happy be my love at sundown. Tis sundown, the morning color dancing sunbeam. Bright shines on in my heart's dream. After I love at sundown.
The birds come to the net, a peace they P and Q. The wide world seems to rest, and so do I answer you. Tis sundown is when the things the sun comes twilight. There is down a breeze the cure night. Happy be my love sundown. โอ้ยามเย็นจบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ยามไร้ความสว่างห่างเย็นก่อนยามเราฉันจะจรจากกันไป